สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็มาผสมสมุนไพรที่เราสามารถใช้ย้อมผมได้ให้ดูนะคะ ระหว่างอัญชันกับทองพันชั่งนะคะ ก็ใช้แบบผง เขาจะได้เข้มข้นมากขึ้นกว่าใช้แบบสดนะคะ ความเข้มข้นของสีจะดีขึ้นนะคะ ก็ใช้น้ำร้อนค่ะเป็นตัวผสมนะคะ ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นสมุนไพรเพียวๆเลยนะคะ เฮนน่าก็เฮนน่า เอ้ยไม่ใช่เฮนน่า อัญชันก็อัญชันบริสุทธิ์นะคะ ทองพันชั่งก็ทองพันชั่งบริสุทธิ์ไม่ได้มีส่วนผสมอะไรใดๆนะคะ ถ้าเราอยากให้สีของอัญชันตัวเนี้ยม่วงมากขึ้น เราก็บีบมะนาวลงไปได้นะคะ เราก็ถ้าผมสีขาวนะคะ ตรงอัญชันเขาจะออกประกายม่วงๆ อย่างที่เห็นนะคะ ก็หมักผมทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง ห่อผมไว้ด้วยนะคะ ห่อด้วยหมวกหรือห่อด้วยผ้านะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปสระล้างแชมพูปกติได้เลย ตัวนี้คือทองพันชั่งนะคะ ทองพันชั่งเราก็ใช้ส่วนของใบก้านเขานะคะ มาทำเป็นผง ที่เราใช้ผงแห้งทำเนี่ยความเข้มข้นเขาจะสูงขึ้นนะคะ การให้สีจะติดดีมากขึ้น แล้วก็เมื่อนำสองส่วนมาผสมกันนะคะ สีก็จะปรับเปลี่ยนไปนะคะ กลายเป็นน้ำเงินเข้มออกดำนะคะ เราก็สามารถใช้ส่วนนี้แทนครามได้นะคะ ครามหรือ indigo ใครไม่มีก็ผสมสิ่งนี้ได้นะคะ หรือเราอยากได้ความเป็นออกประกายน้ำตาลนะคะ เราก็ใส่ทองพันชั่งมากขึ้น หรืออยากเติมกาแฟลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองได้ตามความชอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีที่เขาออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ออกม่วงๆนะคะ ของอัญชัน แล้วก็ทองพันชั่งจะออกสีน้ำตาลด้านๆนะคะ ทองพันชั่งกับเฮนน่าสีเขาจะต่างกันนะคะ เฮนน่าจะออกแดงส้ม ทองพันชั่งจะออกน้ำตาลด้านๆนะคะ แล้วเมื่อนำมาผสมกันจะออกดำเทาๆ ดำน้ำเงินน้ำเงินนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ หากสนใจสมุนไพรทำสีผมนะคะ หรือเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ เช่น อัญชันก็นำไปผสมอาหารได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ description และคอมเมนต์แรกค่ะ สวัสดีค่ะ